ในเดือนนี้สุขภาพของชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างจะดี เหมือนกับเอาเอาแต้มบุญเนี่ยไปใส่ในสุขภาพเลย มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะในเดือนนี้ก็โอกาสที่จะมีโอกาสที่จะหายหรือว่ามีอาการที่จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ดีขึ้น อืม
สวัสดีครับ พบกับหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในช่องของ Bangkok Gold Official นะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ลัคนาราศีประจำเดือนมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคำทำนายกันเลยครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับพิธีกรในรายการของเรานะครับ คุณไม้นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
คุณไม้นะครับก็จะมาเป็นพิธีกรในรายการของเรานะครับคอยถามคำถามของผู้ชมทางบ้านให้เราได้ฟังกันนะครับ
อืม ค่ะ
อ่าวันนี้เราก็จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากันเลยครับผม
ได้เลยค่ะ
การงานนะครับผมอืมการงานจะเดือนนี้ของชาวกันจะหนักหน่อยนะครับอืมโอเค
อื ม อืม ตอนนี้ชาวราศีกันเม้นนะคะว่าหนักตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วค่ะ
อืม
<chuckles> พอเห็นไพ่อันหนึ่งนี่รู้สึกเหมือนราศีที่แล้วเลยนะคะอาจารย์
อืมใช่ลุกเป็นไฟ
พอจะ พอจะทราบได้
อ่าดูจากภาพรวมในเดือนนี้แล้วนะครับผมเดือนเดือนนี้นะครับผมชาวชาวราศีกันเนี่ยจะรับมือกับอุปสรรคปัญหาหลายๆด้านนะครับผมมีหลายอย่างต้องจัดการเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของความรักนะครับผมความรักเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะจริงๆความรักอาจจะดูแล้วจัดการง่ายครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่าณตอนนี้เลยที่ดีเลยนะจะมีอยู่สองเรื่องที่เด่นขึ้นมาจะเป็นเรื่องสุขภาพกับเป็นเรื่องของดวงเสี่ยงโชคนะครับที่ค่อนข้างจะเด่นขึ้นมาเลยนะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะอืม อืม อืม
อ่าฉันก็ถือว่าดีนะครับถือว่าดีเอ่อเจาะลึกเจาะลึกลงมาในเรื่องของการงานในเดือนนี้นะครับผมเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ชาวราศีกันนะครับผมจะรู้สึกว่าเออเหมือนเรียกว่ามืดแปดด้าน
ค่ะ โอ้โฮ
ต้องใช้คำนี้นะครับผมเหมือนกับว่าเอ่อจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
อืม
อ่าแล้วก็หรือว่ายังไม่เจอหนทางที่จะทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะครับแต่ว่าก็ยังดีนะมีในเรื่องของดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยที่เข้ามาช่วยเราอยู่นะครับผมในเดือนนี้เนี่ยชาวราศีกันเนี่ยก็บอกได้เลยว่าคิดอะไรไม่ออกนะครับผมก็สวดมนต์สวดมนต์แล้วก็จะดีมากๆนะครับอ่า
อื้อฮือ อืม อื้อฮือ ด้านเดียวก็มืดแย่แล้วนะคะ
อืม
แปดด้าน
อืม
แนะนำให้สวดมนต์ค่ะ
แนะนำให้สวดมนต์จริงๆใช่เพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เหมือนกับจะต้องมีเหตุที่ทำให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าติดขัดเนาะแต่ว่าเพื่อที่ทำให้เราเนี่ยจะต้องไป
สวดมนต์อย่างเดียว อา
ไปเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอพร
ค่ะ
หรือว่าจะไปเหมือนเข้าทางธรรมไปสวดมนต์ไปทำบุญอะไรประมาณนี้นะครับผมเพื่อที่เราจะได้เหมือนได้พบเจอว่าเรามีความสัมพันธ์ดวงสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนด้วยนะครับในเดือนนี้เราจะได้เจออาจจะฝันถึง
อืม อา อืม
อ่าหรืออาจจะมีโอกาสแบบได้ขับเข้าไปในอยากเข้าไปในวัดเนี้ยแล้วไปเจอองค์เทพบางองค์
ค่ะ
อ่าหรือว่าจะไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนั้นนะครับผมแล้วก็มีการกราบไหว้บูชาสวดมนต์ขอพรอะไรเงี้ยแล้วก็จากปัญหาที่มีอยู่ก็จะคลี่คลายลง
อืม อา
นะดวงของชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับในเดือนนี้อ่าแล้วก็ในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะครับผมการเงินก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะครับผมการทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องระมัดระวังการโดนโกงเนาะอ่าถ้าใครที่ไม่อยากโดนโกงก็แนะนำว่าเดือนนี้อย่าเพิ่งลงทุนหุ้น
ค่ะ อืม เว้นเอาไว้ก่อนเลย
อ่าอย่าเพิ่งลงทุนอย่าเพิ่งร่วมร่วมหุ้นกับใครในเดือนนี้ใครชวนทำอะไรก็อย่าเพิ่งนะครับให้ตอบปฏิเสธไปก่อนเนาะให้เป็นเดือนหน้าไปก่อนจะดีกว่านะครับผม
อืม แล้วถ้าร่วมไว้อยู่แล้วล่ะคะอาจารย์ สำหรับคนที่มีธุรกิจแล้วร่วมลงทุนไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ถ้าร่วมลงทุนไปก่อนอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอ่าเดือนนี้เราจะมาพูดถึงในเดือนนี้กัน
อืม โอเค คนที่คิดที่จะเริ่ม
นะ ใช่ครับก็ต้องระมัดระวังให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาในเรื่องของดวงความรักนะครับ
อืม อืม
ดวงความรักในเดือนนี้นะครับผมเอ่อมีคนที่พยายามจะเข้ามาเหมือนกันนะมีคนที่พยายามจะเข้ามาแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคนคนนี้เหมือนเหมือนเป็นไม่ใช่คนใหม่ด้วยเป็นคนเก่าที่พยายามจะเข้ามาหาเราพยายามจะคุยพยายามจะจีบนี่แหละแต่ว่าดูแล้วเราก็ปฏิเสธไปหลายรอบแต่เขาก็ยังเข้ามาอยู่ดีนะครับผม
อื ม ดันทุรัง
ดันทุรันนะครับผมก็ในเดือนนี้ก็จะเจอคนเก่าๆแวะเวียนกลับมาทักทายแต่ว่า
อืม ส่วนมากเป็นคนเก่าใช่ไหมคะอาจารย์?
ส่วนมากจะเป็นคนเก่าครับผมแต่ว่าเราก็ยังเหมือนไม่ค่อยโอเคกับเขาเท่าไหร่อ่า
อืม ถ้ารอคนเก่าก็ถือดีไป แต่ถ้าเกิดคนที่รำคาญคนเก่านี่คือก็ทนต่อไปอีกสักเดือนนะคะ
ต่อไปเส้นหรือบล็อกไปเลยก็ได้นะครับผมบล็อกไปก็ดีกว่าต่อมาครับผมก็ดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะครับในเดือนนี้เนี่ยดวงความรักของคนที่มีคู่นะครับผมก็จริงๆก็ไพ่เนี่ยก็ขึ้นในเรื่องของความรักที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หวือหวาไม่ได้หวานแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ไม่ไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับถือว่าเป็นความรักที่ไปได้เรื่อยๆนะครับในเดือนนี้ไม่ได้มีอีเวนต์อะไรพิเศษ
อืม อืมใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ได้มีการทะเลาะมีปากมีเสียงหรือไม่ได้มีการแบบเซอร์ไพรส์ความรักอะไรหวานชื่นอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็จะเป็นแบบความรักที่แบบดูเรียบง่ายเรียบง่ายสบายๆนะครับ
อืม อืม อุ๊ยแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะที่ไม่ตีกัน
ใช่ที่ไม่ไม่ตีกันก็ถือว่าดีแล้วนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อืมดังนั้นก็คนที่มีคู่ก็จะสบายๆครับไม่ได้หวือหวามากชิล
ชิล ๆนะคะ เห็นดวงไม่ขึ้นว่าตีกัน ก็อย่าไปหาเรื่องตีกันนะคะไม่ตีกันดีแล้วค่ะ
ๆถูก ถูกต้อง
อืม
ใช่ครับใช่ถึงแม้ว่าไพ่ก็จะมีบอกเหมือนกันว่าบางทีก็เราอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยแฟนเราทำตัวไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำตัวให้เราต้องบ่นอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม
ประมาณเนี้ยนะครับผมอืมก็ยังคงต้องบ่นต่อไป
<chuckles> บ่นต่อไปนะคะ
ครับ อืมในดวงของเอ่อสุขภาพนะถือว่าดีมากเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ใน ในเดือนนี้สุขภาพของชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างจะดีเหมือนกับเอาเอาแต้มบุญเนี่ยไปใส่ในสุขภาพเลย
ก็ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะอาจารย์อืม
ประมาณนั้นเลย ใช่ครับผมใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะในเดือนนี้ก็โอกาสที่จะมีโอกาสที่จะหายหรือว่ามีอาการที่จะดีขึ้นตามลำดับนะครับ
ดีขึ้น อืม
นะก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมสำหรับคนที่เจ็บป่วยเนาะแล้วก็ต่อมาครับผมดวงเสี่ยงโชคเนี่ยอันนี้ดีนะครับผมมีท่านพระราหูขึ้นนะครับผมก็ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อดวงเสี่ยงโชคเนาะ ทำเกี่ยวกับหรือว่าทำทำไปในแนวเหมือนธุรกิจพวกสายสายเทาอะไรพวกนี้
ค่ะ
นะครับผมอ่าหรือว่าจะเป็นวงการบันเทิงศัลยกรรมการแสดงชื่อเสียงอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นของท่านพระราหูพวกนี้ก็จะดีมากๆนะครับ
อืม อืม
อืมต่อมาก็จะเป็นการทำบุญเสริมโชคของชาวราศีกันนะครับผมในเดือนนี้เนี่ยแนะนำให้ชาวราศีกันไปขอพรกับท่านพญานาค
อา
อ่าเพราะ
ท่านพญานาค
ใช่ท่านพญานาคพ่อปู่พญานาคเนี่ยครับดีมากเลยนะครับก็จะปัญหาหลายๆอย่างของชาวราศีกันเนี่ยก็จะคลี่คลายลงนะครับผมอ่าแล้วก็
ไปขอในเรื่องที่ติดขัดได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมขอโชคขอลาภขอการงานที่ติดขัดได้เลยแล้วก็ไปอีกอีกอีกที่หนึ่งก็จะเป็นเทพสายจีนนะครับผม
อืม อา
อ่าศาลเจ้าพ่อเสืออย่างเงี้ยก็ได้
เจ้าแม่กวนอิม
นะครับผม เจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะครับผมเง็กเซียงฮ่องเต้หรือว่าจะเป็นเอ่อจะเป็นท่านกวนอูอย่างเงี้ยอ่า
อืม ค่ะ
ก็ได้เช่นกันนะครับผมสามารถที่จะไปขอพรได้แล้วมักจะแปลกมากดวงของชาวราศีกันในเดือนนี้อย่างที่บอกไปแปลกมากเวลามีปัญหาอะไรแล้วไปขอนะมักจะได้มักจะเหมือนกับ
ลองให้ลองไปขอดูนะคะ
อืมใช่ดวงเนี่ยค่อนข้างจะถูกชะตากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆในเดือนนี้นะครับผม
ลองดูก่อนนะหากแก้ปัญหาไม่ได้ให้ลองหันหน้าเข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
อืม
บางทีอาจจะคลี่คลายได้ง่ายๆเลยก็ได้
ใช่ครับใช่ๆดวงที่แบบทำบุญแล้วขึ้นมูแล้วปังประมาณนี้เลยครับผม
อืม อืม อืม
วันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วกับการทำนายดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันนะครับขออวยพรให้ชาวราศีกันทุกท่านนะครับผมก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินในเดือนนี้นะครับผมใครที่มีปัญหาอะไรอย่าลืมนะครับผมไปมูไปทำบุญได้เลยนะครับเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ทำบุญแล้วปังมากๆมากที่สุดแล้วของชาวราศีกันนะครับผมแล้วก็เวลาขออะไรก็มักจะได้นะครับก็ขอให้ชาวราศีกันประสบความสำเร็จและก็โชคดีกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ